อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ฟีล์มแม็คโครซิ่งอุดรครับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมเจ้า SANY SY สองหนึ่งห้า C นะครับ Super ACE รุ่น สิบ นะครับผม ก็เป็นทีมงานเสียเต่านะครับ คันนี้ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงครับผม วันนี้ก็ลุยงานสบายๆครับ อยู่กับงานขุดลอกนานะครับผม งานลอกนาตักลูกรังใส่รถหกล้อดั้มนะครับ ก็เห็นบอกว่ามีรถดั้มวิ่งอยู่สองคันนะครับ เป็นรถหกล้อดั้มทั้งสองนะครับผมส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มแม็คโครซิ่งอุดรด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาติดตามภารกิจเจ้า SANY SY สองหนึ่งห้า C นะครับ Super ACE รุ่น สิบ นะครับผม รอรับชมนะครับ งานขุดตักดินครับผมอ๋อมาแล้วครับผมแหมมีสามคันครับ กับตานิดครับผมฮีโน่ซิงไฮเทคนี่การทำงานของซานี่นี่ผมชอบแบบนี้ครับผม เสียงเครื่องยนต์ของเขานะครับ เครื่องยนต์ค่อนข้างจะนิ่มครับ ไม่กระหึ่มไม่เสียงดังครับผมลงใส่ตานิดแล่นขั้นเดียวขั้นเที่ยว
ฮะ
แล่นเที่ยว
แม่เกี่ยวก็เขาใส่หลายหลาย
ฮะ
หนักยัง
วะ
ใส่ข้างหน้าหลาย
จักแล้ว
ที่ฟ้าเป็นหยัง
ลดลงน้ำกัน
รถหยังลง
ว่าใช่เหรอ
ลงอยู่พุ่นน่ะ
ผมครับ แม่น
ขี่เร็วอยู่ติ
มันก็ประมาณห้าสิบหกสิบนี่แหละ
เจ็บหลายเติบติ
แต่กะโหลกเล่ามีเลือดซึมเนี่ย
ปาดโทษ
หัวฟาดบ่ได้พากันใส่หมวกกันน็อกจักคนแต่ผมหัวฟาดหัวไข่หัวกระยุบเนี่ย
ร่วมน้ำกันติ
ผมเป็นผู้ขับฟ้าเป็นผู้ซ้อน
ครับหมูจักเนาะ
มันนี่
ตอนหมูจัก
แม่นผู้สอนบ่ฮู้จักละเทิงไอ้รถน่ะมันเบรกติดบัดนี้พอปล่อยเบรกออกมันเลยซีดคนนะ
อืม
มันได้ดีดคนออกนะ
มาบ้านเราติ
มาแล้วหัวก็ออกโรงพยาบาลหมู่บ้านนี่ออกมาพร้อมกัน
รถอยู่พุ่นติรถ
รถยังอยู่พุ่นอยู่ให้เราขับเองก่อน
ติ
อ่ะโอเคครับผมเตรียมเรียบร้อยครับ เอา มาแล้วครับผมนอนน้อยนอนเวน เอ้ย เอาละหัวหน้า เอ้ย โอ้ชอบแกล้งไงนอนน้อยนอนเวนเนี่ย ไม่เจอกันนานครับ ไปถอย ชอบแกล้งเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมเจอแกล้งคืนครับ นอนน้อยนอนเวนอ่ะขับแทนน้องปอครับผมคันนี้ น้องปอก็ ไปรับใช้ชาติครับผม ใช้ชาติรับใช้ ประชาชน ติดทหารนะครับ ฮะ ยี่แสยี่มองเท่ โอ้ย เงอ นอนน้อยบอกติดลมครับเมื่อกี้ <laughs> อยู่หน้างาน อ่ะฝุ่นกระจายฝุ่นคลุ้งครับช่วงหน้าแล้งดินแห้ง เป็นธรรมดาเรื่องปกตินะครับ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาแต่ว่าหน้างานนี่อาจจะลงยากครับบางที่ลงในหมู่บ้านนี่ก็ ยังมีน้ำซึมนะครับเพราะว่า ในบ้านก็ ใช้น้ำอยู่ตลอดนะครับ ก็คอยระวังเอาครับผม นอนน้อยนอนเวียนประจำการแทนน้องปอครับเจ้าอิซูซูเดก้าสายหวาน เครื่องสองร้อยแรงม้านะครับคันนี้ เกียร์รอบช้า โอ้โห แดดร้อนจัดครับ เต็มเรียบร้อยครับผม นี่หน้าจอมืดไปนี่เป็นยังไงเนาะนี่ ยังไม่เคยเจอนะ สำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องใหม่ อ่ะมาอีกคันครับไล่ตามตูดกันมาเลย อันนี้เป็น ฮีโน่สมอครับ สมอตอนเดียว เจ โอ น่าจะ เจ โอ ห้า นะครับ เจ โอ ห้า ซี บ้าเครื่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับคันนี้ อยู่กับรถขนาดสองร้อยหรือว่ายี่สิบตันนี่ก็ ใช้เวลาตักไม่นานนะครับกับบุ้งกีใหญ่ๆตักใส่หกล้อนี่แป๊บเดียวครับผมเต็มแต่ละเที่ยวนะครับ แหมเมื่อกี้นี่ว่าจะแกล้งนอน้อยนอน้อยนะครับ <laughs> กะว่าจะแกล้งนอน้อยหน่อย ลืมครับผม ตักเร็วเกิน โอ้เต็มแล้วครับผม นิ่มๆครับนิ่มๆยางแปดสองห้าครับมีอยู่คันเดียวครับผม สองคันนั้นก็เป็นยางเก้าขอบยี่สิบนะครับ อ๋อแถวนี้นี่ลูกรังสวยครับผม อ่า ตรงนี้นี่เป็นนาเพื่อนผมเองนะครับ เป็นนาของพ่อแม่ของเพื่อนนะครับ ก็ลูกรังสวยๆครับโซนแถวนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันครับอยู่โซนบ้านผมนะครับ แถวนี้ก็ค่อนข้าง ลูกรังนี่โอเคเลยนะครับ ลูกรังไม่ค่อยแข็งด้วยครับผม สำหรับเจ้าซานี่นี่ผมว่าสบายๆเลยนะครับ เป็นลูกรังเม็ดเล็กๆด้วยครับ หรือภาษาอีสานนั้นก็เรียกว่า หินแห่นะครับ <laughs> เป็นหินแห่ครับพี่น้อง แถวนี้เป็นหินแห่ครับตักง่ายขุดง่ายครับผม อ่ะมาแล้วครับผมตานิด เอช โอ เจ็ด ดี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ กับ SANY SY สองหนึ่งห้า C Super ACE รุ่นสิบครับผม อ้าวนอน้อยก็มาพอดีครับผม โอ้ รถคันนี้นี่แอร์เย็นครับสบายนอน้อยนี่ไม่ค่อยเปิดกระจกเปิดประตูเลย โอ้ตอนนี้ใส่เยอะครับผม อ่ะไปต่อเลย ตามกันมาติดๆครับวิ่งระยะทาง ก็ประมาณเท่าๆกันครับผม เฮ้ย ทำไม เสียงเสียงถอยดังแบบนั้นนี่ อืม ว่าจะแกล้งไม่แกล้งดีกว่า <laughs> เรายิ่งบาดเจ็บอยู่ครับ กะว่าจะแกล้งนอน้อยซะหน่อย แต่ก่อนผมกับนอน้อยก็อยู่บริษัทเดียวกันนะครับ ทีนี้ก็แยกกันครับผม นอน้อยก็ ไปอยู่กับเฒ่าแก่อยู่บ้านนะครับประจำอยู่บ้านตัวเองเลย ส่วนผมก็ขับแมคโครครับ โอ้โห เที่ยวนี้อัดกล่องครับ อัดกล่อง <laughs> แหม่ใส่เยอะครับผม อ่ะโอเคครับผม ส่วนวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ช่องฟีล์มแม็คโครซิ่งด้วยนะครับผม ลากับนอน้อยแล้วก็ SANY SY สองหนึ่งห้า C Super AC รุ่น สิบ นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ